สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Jeg skal ned og give mad til hønsene.
เนี่ย เอาข้าวไปให้ไก่ครับ เอาข้าวไปให้ไก่ครับ
เอาข้าวไปให้ไก่ครับ
เนี่ย มาซีดิดข้าว
Hvad?
แม่ดูข้าวหน่อยสิ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า มื้อเช้าเราก็ให้ไปแล้ว แล้วเราให้มื้อเย็นอีกนะคะ เป็นข้าวโอ๊ตต้มค่ะ วันนี้อากาศเย็นจ้ะ ก๊อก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  เนี่ย เล็กแต่อ๋อ
Jeg går ind og se æg.
Nej, ikke nu. Vi går sammen. อันนี้เราก็จะดูน้องไก่กินนะคะ โอ้โห อันนี้คือ เอาสลัดเปื้อน อร่อย อร่อย สองกระปุกนะคะ ย้ายมาตรงนี้หน่อยไหม ย้ายไปตรงกลาง
De hygger sig vist.
อุ๊ย ป่ะ เราไปดูไข่ ขอไข่หน่อยนะ ขอไข่หน่อยนะ แม่ไก่จ๋า เดี๋ยวไปดูไข่หน่อยนะ ป่ะ
Vi skal over og hente æg.
วิเศษ
Nej, ham der er nu.
ลุ้นค่ะ ลุ้นทุกวัน ทุกวันพี่น้องจ๋า เพราะยังไม่
Det håber jeg.
ยังไม่ไข่ทุกตัว ไอ้นู้น
Jo.
เออ น้องข้าวเสียเออ ไอ้นี่นู้น เออ อย่า แม่ก็เสียเออ ตอนนี้ก็ไม่มีไข่เขียวนะคะทุกคน มีลูกเดียวอยู่เลยอ่ะ อย่า
Hallo,
Ja. Fordi det er måske det er bange.
Skål,
เขาคงจะแบบ อันนี้รังนี้ก็ยังไม่มีไข่นะคะทุกคน โอ เค
Er der ikke nogen?
ได้
Else Bøvs.
เอลเซเบลไม่มีไข่นะคะทุกคน ก็ไข่อยู่ลูกเดียวอยู่เลยค่ะ สงสัยตัวอื่นๆเขายังเด็กอยู่ เขายังไม่ไข่ ไปซะป๋าโต้ง อ่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ โอ้โห เกลี้ยงเลยอะ ไวมาก หมดแล้ว เกลี้ยง
Jeg Hå, den er allerede spist færdig.
Ja, <laughs> det er det. Jeg sagde, jeg sagde det sige.
What?
อ่ะ เก็บไปซีบ๊ายบาย
Så spiser de alle sammen lige.
บ๊ายบาย
Bye bye.
เราไม่ได้ไข่ครับวันนี้
Desværre, der er ikke nogen æg.
เราไม่ได้ไข่ครับ เรา
เรามาได้ครับ
ไม่ได้ไข่ครับ
ไม่ได้ไข่ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์
<laughs> กดติดตาม
กดติดตาม
Our Chickens Eggs
Our Chickens Eggs
ไปแล้วจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Our Chickens Eggs นะคะ ในช่องไก่ค่ะ บ้านไก่ Happy Hens House นะคะ วันนี้เราก็ทำความสะอาดข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ โอ้ย ตอนนี้เขาก็บินกันเพราะพื้นที่ตรงนั้นแคบมากเลยนะคะ ก็คือจะต้องเปิด ล้าวส่วนที่ต่อออกมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เราจะเอาสลัดไปให้เขานะคะ เขาก็กินหัวอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ ข้าวโอ๊ตนะคะ เราจะให้ข้าวโอ๊ตเขาค่ะ ข้าวโอ๊ตก็อยู่ในหม้อต้มมาเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นข้าวโอ๊ตสำหรับ น้องไก่ ตอนนี้เขาก็คงจะตื่นที่คุณแม่ต้องเข้าคุยนะคะ เราก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เขาอยากจะกินข้าวโอ๊ตกันมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเรา เอาข้าวโอ๊ตไปให้เขาแล้วก็เปลี่ยนน้ำค่ะ โอ้โห บินกัน ด้วยความอยากกินนะคะ อันนี้คือ เราจะเอา สลัดเราก็จะมัดไว้นะคะ คุณแม่น้องข้าวยังไม่มีตะกร้าที่จะใส่สลัดค่ะ ก็เลยจะจะใช้วิธีการ น้องไก่อร่อยข้าวโอ๊ตกันมากเลยจ้ะ ดู กินกันแบบอย่างอร่อยอร่อยข้าวโอ๊ต ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายก้นงามๆ <laughs> ของนาง ไปไปเก็บไข่กันค่ะ เรามาลุ้นกันอีกแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ไข่สีเขียวไหมทุกคน ดอกไม้ข้างเล้าไก่ค่ะ ดอกบลูเบลค่ะ กับดอกดารารัตน์นะคะ ที่เขาจะบานช้าเพราะตรงนี้อยู่ใน อยู่ในร่มหน่อยค่ะ ใบไม้อะไรต่ออะไรออกมาเขียวไปเต็มไปหมดแล้วค่ะ ไวมาก วันนี้อากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิเนี่ยลมมาอย่างเงี้ย อุณหภูมิสิบค่ะ แต่ลมแบบเนี้ยก็คือน่าจะอยู่ที่ห้าค่ะ เรามาดูกัน ว้าว วันนี้เราได้ไข่เขียวทุกคน นี่ โอ้ย ได้ไข่เขียวหนึ่งฟองนะคะ ป๊าด นี่ มา เราเก็บกันเลย อืม เป็นไข่เขียวฟองที่สองค่ะ ฟองที่สองของ ของการมาอยู่ที่นี่นะคะ โอ้ย อันนี้ยังไม่มีไข่ค่ะ ดู เราไปดูตรงนู้นสิ โอ้โห ยังลูกเล็กอยู่นะคะทุกคน ลูกยังไม่ใหญ่ค่ะ เราก็มาดูตรงนี้ด้วยว่าเขามีไข่ไหม วันนี้ลมค่ะ เขาอาจจะไม่ไข่ก็ได้ ถ้ามีลมมีอะไรอย่างเงี้ย ดู ในตะกร้านั้นก็ไม่มีไข่นะคะ อาจจะไข่ตอนบ่ายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบค่ะ สรุปไข่หลอกที่เอามาทดลองนะคะ ก็เป็นโฟมน่ะ ที่เราซื้อมาแล้วให้น้องข้าวทาสีระบายสีตอนช่วงอีสเตอร์นะคะ ปรากฏว่าเขาก็จิกกันระเนระนาดนะคะ ร่วงออกมาจากรัง <laughs> คือจิกแล้วก็มันติดอยู่ที่ปากจะงอยเขาใช่ไหมคะ มันก็เลยออกมานอกรังนะคะ